สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาย่างป๋าแหมแล้วเนาะ มีป๋าแซลมอน ปลาซาบะ ป๋าเนื้อทราย มันใส่เต๋าบ่เสี้ยงเนาะ ป๋าเนื้อทรายตั๋วนึ่ง ย่างป๋าเกลือแหมนะเจ้า จะทำสองเมนูเนาะ ต้มซุปผักกาดตวยเจ้านี่เนาะ มีผักกาดขาว แครอท ปนกั๋นเนาะ <coughs> ย่างป๋า ย่างป๋า ป๋าแซลมอนนี่เปิ้นจะขายเป๋นชิ้น เป๋นชิ้นเจ้า เฮาก็ไปเลือกเอามาเนาะ เลือกเอาชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นนึ่งก็ประมาณ 50 บาทนะเจ้าเนี่ย บ่ใจ้ว่าถูกๆ นะเจ้า หอมหอม หิวข้าว มันเป๋นป๋าดิบเจ้า ป๋านึกนา ป้าดาวซื้อมาแล้ว ป้าดาวเอาไปตากหลังบ้านเนาะ เพราะป้าดาวมีตี้ตาก หน้ามัน มันเป๋นหน้าหนาวเนาะ สองแดดเจ้าเนี่ย 2 วัน ถ้าต้องก๋านแข็งๆ ก็ประมาณ 3 วัน 4 วันเนาะ หน้าหนาวเนาะ มาดูอัน ถาดป๋าย่าง ป๋าปิ้งเจ้า ป๋าแซลมอนนี่หมดละ ก็เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่ ป้าดาวซื้อมาไว้เจ้า เวลาเฮาจะกิ๋นฮะ เถิงสัก 2 วัน 3 วันเฮาจะกิ๋นแล้วก้า ป้าดาวเอาไปตากเลย ป้าดาวซื้อมา ป้าดาวเอาใส่ซองแข็งไว้เจ้า มาดูอันหม้อต้มผักเจ้า เอาผงซุปลงไปเนาะ ผงต้มซุปผักก็จะมีเจ้า ของญี่ปุ่นเนาะ เอาซีอิ๊วขาวไปนิดนึ่ง จะบ่หื้อเค็มเจ้า ขออนุญาตใจ๊มือเจ้า เอาผักลงเลย <coughs> เสียงดังสั่วเซ่สั่วเซ่ก็ ป้าดาวย่างป๋านั่นก็เจ้า มันมีสองเต๋าเนาะ ต้มผักนี่ต้องอัน เอามืออันก๋ำโทรศัพท์เอาเจ้า มีผักกาดขาว แครอท ผักกาดเขียวสองต้นเจ้า ต้มผัก ต้มผัก ซุปผักก็หาเนาะ <laughs> ซุปผักกาดขาว แครอท หวานดีเจ้า อร่อย หน้าหนาว สองถ้วยใหญ่ๆ นั่นกะเจ้าเนี่ย ก็เดี๋ยวมันก็ยุบ มันก็ยอบเจ้า ผักนี่เจ้า ต้มออกนิ่มๆ หน่อยเจ้า เหมาะ คนหนุ่มกับผู้สูงอายุบ่เหมือนกั๋นนะเจ้า ต้มผัก น้ำซุปหื้อมันมีรสกลมกล่อมเจ้า บ่หื้อเค็มเนาะ เหมาะเจ้า ทำกั๋นดูเจ้า สุกละ ปิ้งป๋าสาเก ป๋าซาบะ ป๋าเนื้อแดง ต้มซุปผักกาดขาว แครอท ลำอร่อย น้ำซุปกลมกล่อม ป๋าปิ้งก็หอมหอม ทำกั๋นดูเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ